คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อาจมีภาพและเสียงที่มีเนื้อหาหยาบคาย เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรรับชม การพนันเป็นสิ่งไม่ดี ไม่แนะนำให้เลียนแบบและทำตามนะครับ
น้องว่าเพื่อจัดกันแหละไหมน้องว่าเพื่อจัดกันแหละไหมทำอะไรอัพเดี๋ยวพี่บ่าวจัดให้ทำแบบเบาๆเธอไม่ต้องร้องไห้
ฮัลโหลก็พบกันอีกแล้วกับพี่บังนะครับเพื่อนครับให้ดูกลุ่ม Lucky Time ของกลุ่มใหม่ก่อนครับแม็กเอเชีย TS เพื่อนครับ ครับกลุ่มใหม่ของเราครับโอ้โห ไอแปะก็ยังคงเป็นไอแปะจริงๆเพื่อนครับ กลุ่มใหม่ของเรานะ ดูครับก็มีแกล้งเกม Lucky Time เหมือนเดิมนะเทคนิคเหมือนเดิมแต่ละกลุ่มเกมจะที่แจ้งไปในแต่ละหนึ่งรอบจะไม่เหมือนกันนะครับสำหรับใครที่สนใจก็ไปดูคอมเมนต์แรกใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับมา ไอแปะใช่ไหมได้เพื่อนเดี๋ยวผมยังไปจัดไอแปะกันนะครับก่อนไปรับชมฝากเพื่อนกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจพี่ยังก่อนนะครับและเช่นเคยนะไม่แนะนำให้เลียนแบบและทำตามรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นครับผม ฮัลโหล โอ้ยมาแล้วลูกรักกูเลื่อนก่อนตั้งตัวดีๆหน่อย อายะอายะ ไปครับเพื่อนครับ เว็บนี้ฮะมันมี bet 1 บาทครับพาทุนมา300พอเพื่อนครับวันนี้จัดไปก่อน bet 1 บาทไม่ต้องกดไม่ต้องดูเพื่อน ไม่ต้องกดไม่ต้องดู กดไปก่อน ซื้อไปก่อนเลยเพื่อนครับ bet 1 บาทซื้อที่50 บาทเองเท่านั้นนะเพื่อนนะเว็บนี้มัน มี bet 1 บาทเพื่อนครับ ทุนน้อยก็ซื้อได้กูแต่ว่าเกลือไหมต้องมาดูอีกทีเพื่อนครับ โอ้โหจ่ายมาเป็นไงโอ้โหแม่งเอ้ยไม่สั่นด้วยเพื่อนเว็บนี้ไม่สั่น โอ้ยอะไรวะเมื่อกี้คืออะไรเกิดขึ้นตึงคืออะไรเพื่อนโอ้โหอะไรวะ โอ้โหอะไรครับเมื่อกี้เนี่ย กูซื้อ50 บาทจ่ายกูมาเท่าไหร่ จ่ายกูมา12 บาทเวนเอ้ยเพื่อนครับ จ่ายกู12 บาทเพื่อนโอ้โหตายกู ซื้อ50ได้17 บาท เล่นบังแล้วเพื่อนครับ เล่นบังแล้วเพื่อนครับขอเป็น bet 2 บาทโอ้โหแปะนอนมาดอกนี้ แม่เอ๋ย โอ้โหนอนข้างนอกมาไปครับ bet 2 บาทซื้อ100เพื่อนหน้าม่วงเยอะๆมาต้อนรับเลยครับจัดไปนะ8 คูณ 10เหมือนเดิมของพี่บังครับ โอ้โหลื่นว่ะลื่นว่ะลื่นว่ะเอ้ยโอ้โห ลื่นว่ะเพื่อนครับโอ้โห smooth ว่ะ ไปนะ ไปนะฟาบก็ให้ครับโอ้โหเคช่อง2ไม่ลงเพื่อนครับประทัดช่อง1ยังไม่มี อะไรอีกดีว่ากูเคช่อง3ก็ไม่มาโอ้โหกูเล็ก4หมุนแล้วมึงกระตุกอะไรเพื่อนครับโอ้โหอีก3หมุน ชิงชาเพิ่งจะมาเพื่อนครับ ปะโถโอ้โหอะไรครับเนี่ยโอ้โห โอ้แม่เจ้าโอ้โห เพื่อนโอ้ย 6 บาทเพื่อนครับ เล่นกูแล้ว ซื้อแม่งเลยเพื่อนครับโอ้โหเล่นกูแล้วงานนี้เล่นกูแล้ว ไม่กดครับรอบนี้10คูณ8ไปดิ พี่บังเข้ามาเทระบบเฉยๆนะครับเพื่อนนะพาตุนมา300กูก็โดนอีกแล้วเพื่อนครับเกลืออีกแล้ว10ลง10โอ้โห อายเพื่อน เคช่อง2ความที่มันไม่สั่นไงกูก็เดาทางไม่ถูกเพื่อนครับ อีก6หมุนเพื่อน โอ้โห โอ้โห อะไรครับเนี่ย โอ้โหอะไรปึ้งๆอีกแล้ววะเนี่ย โอ้โหเพื่อนครับ โอ้โหดอกนี้ โอ้โห เจต่อตั้งวายได้10ต่อเพื่อนครับ10ต่อเพื่อนครับวาบก็ให้ครับ วายต่อได้คิวเพื่อนครับ ฟาบก็ให้เพื่อนครับ244ดอกนี้เพื่อนครับ เอต่ออีกนิดนึงฮะมีอะไรมาอีกไหมโอ้โห315 บาทเพื่อนครับอีก3หมุนนะ โอ้โหนึกว่าจะไม่ให้กันซะแล้วเพื่อนครับประทัดมาต่อเคเลยเพื่อนครับสวย ไหลไปดิ หมุนสุดท้ายครับหมุนสุดท้ายครับ มีอีกไหมเพื่อน มีอีกไหมเพื่อน ไปดิ โอ้โห มีอีกไหม นึกว่าจะไม่มาเพื่อนครับ ต้องให้เสียงดังนะไอ้แปะนะไอ้แปะนะ ไปครับเบ็ด3 บาทครับซื้อที่150เพื่อนครับ เอาดีครับ รอบนี้ขอเป็นคูณ10เพื่อนครับ ลื่นๆหน่อยลื่นๆหน่อย สวยงามเพื่อนครับคูณ12ดีกว่าเพื่อนครับ โอ้ยขอไมอามี่ดีกว่าโอ้โหหมุนแบบนี้หมุนแบบนี้หมุนแบบนี้เพื่อนครับโอ้โห หมุนแบบนี้นึกว่าตกดำแล้วว่ะเพื่อน มา ครับคูณ12ของไมมี่เปิดเคมาครับไหลต่อไหมโอ้โหเงียบว่ะ ไปครับ ไปครับ โอ้ยดอกนี้เพื่อน151เพื่อนไหลมาดิ โอ้โหแตกไปแล้วเพื่อนครับ151ครับ เลข5หมุนเพื่อนครับ โอ้โห มาอีก3หมุนเพื่อน โอ้โห ขาดขาดเกินเกินตลอดเลยเพื่อนครับ10มา10 10เป็นเกเป็นเคก็แย่เดี๋ยวเพื่อนครับโอ้โห โอ้โห มาเบาไปนิดว่ะเพื่อนครับ172นะ ไปเบ็ด4 บาทแล้วเพื่อนครับเอ้ยทะลึ่ง4 บาท4 บาท ขอรี1ไม้เพื่อนครับ โอเคนะโอ้โห scatter ถ้า10คูณ บางขอไม่กดดีกว่านะเมื่อกี้เราก็แตกตอนที่มา scatter 5ตัวใช่ไหมลองดูครับเพื่อนครับ โอ้มันกระตุกกับคอมพี่บังปะเนี่ยเพื่อนประทัดช่อง2ลงมาสวยเพื่อนครับเจช่อง3ไปต่อเพื่อนโอ้โห ไม้นี้200เพื่อนครับอีก7หมุนเพื่อนครับ โอ้ย KJ ดอกนี้เพื่อน10ช่องหนึ่ง เปลี่ยนเป็นอะไรเพื่อนโอ้โหเป็นแม่งหน้ามังกรเลยเพื่อนเอ้ย เกมโอเคนะไหลลื่นเร็วมากเลยเพื่อนครับ ลองดูนะเคมาสวยเพื่อน สวยเพื่อนประทัดโอ้โห10 10โอ้ยหงุดหงิดครับหงุดหงิดเพื่อน โอ้โห โอ้โหเล่นซะหงุดหงิดเลยเพื่อนครับ มาอีกไหมโอ้โหเงียบเฉยเพื่อนเอ้ยไม่เอานะโอ้โห ได้มา118 บาทเพื่อนครับ แต่ว่า กำไรนะ500มันเท่าไหร่วะโอ้ย250เลยวะ เอา ไปครับเพื่อนครับ ไปครับเพื่อนครับ โอ้ยขอดูไกลๆเพื่อนขอดูไกลๆเพื่อน โอ้โห อาย ฉิวเฉียดฉิวเฉียดไปนะ8 คูณ 10ของบังนะ โอ้โห ความที่เกมมันรวดเร็วมากเพื่อนครับบังดูไม่ทันเลยนะแต่ว่าแม่งมันไม่คำนวณกูเลยเพื่อนเอ้ยอีก4หมุนแล้วเอ้ย สวยๆมากชิงชับ โอ้โหเพื่อนประทัดช่อง2ด่วน โอ้โหได้เจเฉยประทัดเค เปลี่ยนเป็นอะไรเพื่อน10มาสวยเพื่อนครับตั้งวายดอกนี้ฮะลุ้นแล้วครับเพื่อน แตกหนักไหมโอ้โหแม่งเอ้ยไม่หนักเพื่อนเอ้ย โอเคฮะ262เพื่อนครับอีก3หมุนนะ ลุ้นกันครับ ไปฮะ มาเลยเพื่อนโอ้โห อีกช็อตสุดท้ายเพื่อน โอ้ ไปไปมามานี่กูแบบ เหมือนเก็บขึ้นมาทีละนิดเลยอะ ไปอีกครับเพื่อนครับ วันนี้ซื้อให้บ้าคลั่งเลยเพื่อนเอาดิเอาดิ เอาดีกดไปก่อน หมุนแบบนี้น่ากลัวเหลือเกินเพื่อนครับหมุนแบบนี้สวิงแบบนี้กูว่าแล้วเพื่อนครับโอ้ย แม่งเอ้ย เดี๋ยว เท่าไหร่วะ4 บาทใช่ไหม4 บาทมัน200ไปครับเพื่อนครับ รอบนี้ไม่กด8 คูณ 8ครับ มาลุ้นมาดูกันเพื่อนกันนะแม่งเอ้ยกูหมดตัวอีกแล้วเพื่อนกำไรแท้ๆไปอะโอ้โหไม้หนึ่งว่าวไปก่อนเพื่อนครับ ว่าวไปสองเพื่อน มาดิ โอ้โห โอ้โหเพื่อนเกลือจัด โดนแล้วกูโอ้โหสองหมุนเพื่อน โอ้โหเซิร์ฟใหม่คนเพิ่งเล่นนึกไงวะโอ้โหเพื่อนสุดจริงๆไอ้เหี้ยไม่คำนวณเพื่อน เอาให้หมดเกลี้ยงๆเพื่อนครับโอ้โหเสือกมาอีกแม่งเอ้ย โอ้โหโอ้โหโอ้โห กูจะดีใจมันไหมเนี่ย เฮ้ย เรียบร้อยครับเพื่อนครับ มาลอง test ดูนะเกมก็ระบบดีนะอาจจะเพราะว่ายังเป็น เซิร์ฟเวอร์ที่เพิ่งเปิดใหม่คนก็เลยเล่นเยอะนะเพื่อนนะอาจจะแบบแย่งแจ็คพอตกันเยอะเกินไปนะยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจพี่บังด้วยนะครับและเช่นเคยนะแนะนำเลียนแบบและทำตามรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นครับผม